กินได้ไหมพระเอกเอ้ย ดูแกะสลักแตงโมให้แม่เลย เลียเข้าไป เลียเข้าไป กินได้ไหมแม่ขอดูหน่อยไหนไหน ตรงไหนที่หนูกัดดูสิ ไล่ทำทายเลยแบบนี้ ฮ่า ฮ่าเด็กดื้อเอา เป็นลมดีกว่าใช่ไหมเป็นลมดีกว่าจอดว่าเป็นลมดีกว่า จ้าเอ จ้าเอเด็กดื้อ เด็กขี้ดื้อ ห้าเดือนแล้วจอดนะ เด็กดื้อแม่ขอดูฟันหน่อยจีให้ขอดูฟันสวยหน่อยสิให้จอดูฟันสวยสวยหน่อยสิ โอ้ย ให้เหมียวหน่อยเห็นไหมโอ้เหมียวนอนอยู่เนอะเห็นไหมเห็นเหมียวนอนไหมเหมียวเอ้ยเหมียวเหมียวเอ้ยเหมียว เอ้ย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  บักกี้ดื้อ เดี๋ยวถ้าเหมียวนะ พนักพี่แจ็คกูนโทษโทษอยู่ โอ้ยเสียงลูกไส้ก็กล ลูกไส้ใหญ่กล จอด จอด โอ้ ค่อยปาดทิ่มเอา ให้มันกัด จอดกินอะไรอะลูก มันก็ตั้งดื้อเนาะ บ่อยู่ซื่อๆเด้คือเลี้ยงเด็กน้อยนี่ล่ะตำพุ่นตำพี่พอกินข้าวคือกันเด้ กินเบิดแล้วย้อนจานถิ่มปึ้งโลด ย้อนอันกระโปโปเงียเพิ่นน่ะนะ ย้อนถิ่มท่วนโลดคือเด็กน้อยนี่นะอิ่มแล้วเอาไปก็สิว่าเด้เนาะ ถีบถิ่มทวนรถตะอยากหัวเด้เนาะโอ้ สัตว์ก็เลย เอาอีหน่อยน่ะนอนหงายท้องน่ะเอ้าโกโก้ โกโก้ โอ้ยหล่าแม่มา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  จอด พี่จอดเอ้ย เอ้ยโกโก้ไปลูกไป ไหนแม่ดูสิ นี่ไงโอ้ยเป็นรอยกัดเลยจอด แกสลักให้แม่ซะแล้วจอดนี่ หน่วยใหญ่ใหญ่หนาห่อนเนาะ บ่แพงพร้อม ลูกเบลเลอเลยห่อนห่อนเนี่ยนี่กินแตงโมสดชื่นนี่ตัว ชื่นใจ ชื่นใจ คนน่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆคลูคลีอยู่ ย่านเบิ้ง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 แม่จะผ่าแล้วเบิ้งเบิ้ง เดี๋ยวแม่แม่จะตีเด็กก่อนเด้อเอามากัดทำไมแตงโมแม่เนี่ยฮะ โอ้ต้องให้ขึ้นเสียง ลอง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 อ่ะอ่ะกัดต่อไป <laughs> ต้องไปล้างปากทิ้งอ่ะสิทีนี้เด็กมันดื้อเนาะ เรียบร้อยทำความสะอาดให้แม่ทุกอย่างเลย กินได้อยู่นะมันทำมัน หันมองหันไหม จัดให้แม่ดูสิ กินได้ปะอ๋อกินได้อีกตรัง เลียแล้วล้างแล้วก็กลับมาเลียอีกอ่ะกินไปเลย อ่ะนั่นแหละกินไปเลย แม่เอาให้อ่ะไปเลย อยากกินนั่นน่ะแม่จะเอาอันนั้นน่ะให้หนูเอาอันนี้ไปเลย น้าเหมียวเนาะ อาจารย์มันพูดยากน้าเหมียวเนาะ ไอ้เหมียวมันพูดยากไอ้แม่ไอ้ไอ้จอร์จมันพูดยาก
แจ็คมาดูเด็กดื้อแจ็ค มาดูเด็กกินแตงโมแม่แจ็ค
ไหนขอดูหมาดื้อหน่อยสิ ขอดูหน้าหมาดื้อหน่อยสิ โอ้เสียงโทรทัศน์ เสียงวิดีโอ กินเข้าไป ไอ้เหมียว จัด ไปเล่นกันอีกแล้ว เล่นกันได้แล้ว ไม่ลูกชายแม่มันจะคนหล่อๆเว้ย อืมทำท่าเดียวกันด้วย หมาเครียดเด้อหมาเครียด ไอ้จอดมันงอนเบ้อไอ้จอดมันงอน แม่ฉีดน้ำมันมันงอนแล้ว เอาขนมให้ก็ไม่เอา งอนอย่างหนักเลย